พูดไม่เก่งไม่กล้าแสดงออกแต่อยากได้พาร์ทเนอร์มาร่วมลงทุนให้ธุรกิจเติบโตพลิกธุรกิจด้วยไอเดียกับจอนเฉลิมวงศ์วันนี้ ผมจะบอกเทคนิคการพรีเซนต์งานติดตามได้เลยครับ อีกหนึ่งปัญหาที่ผมเห็นครีเอทีฟผู้ประกอบการสตาร์ทอัพหรือทีม marketing เนี่ยมักจะเจอกันบ่อยๆ ก็คือปัญหาในการพรีเซนต์งานนะครับ บางครั้งเนี่ยเรามีไอเดียที่ดี เรามั่นใจแล้วว่าเราไปเสนอใครเนี่ยคนนั้นเนี่ยเขาซื้อแน่นอนถ้าเขาได้ฟังเนี่ยพอถึงเวลาพอพรีเซนต์จริง ๆ ขึ้นมาเนี่ยขณะที่เราพรีเซนต์อยู่ครับเรารับรู้ได้เลยว่าผู้ประกอบการหรือหัวหน้าเราก็แล้วแต่ที่ฟังไอเดียที่เรากำลังนำเสนอเนี่ยเขาไม่มีความมั่นใจในไอเดียนี้เลย มันก็ทำให้ขณะที่เราเล่าความมั่นใจก็ถดถอยลงเช่นกันครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคของการพรีเซนต์งานนะครับ จากประสบการณ์ตรงของผมเองที่ผ่านมาก็มีครับพรีเซนต์ผ่านบ้างพรีเซนต์ไม่ผ่านบ้างเป็นเรื่องปกติ แต่ที่ผมจะมาแชร์ให้ฟังเนี่ยไม่ได้อยากจะบอกว่าผมเป็นคนที่พรีเซนต์เก่งนะครับไม่ใช่เลย แต่แค่คิดว่าอาจจะมีแง่มุมบางอย่างที่ผมเห็นจากประสบการณ์การพรีเซนต์เนี่ยแล้วเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับคนฟังวันนี้ ถ้าคุณมีไอเดียที่ดี แต่มีความไม่มั่นใจในเทคนิคการพรีเซนต์ของตัวเอง แล้วคิดว่าจะพาคนฟังไปกินอาหารแพงๆ ซื้อไวน์แพงๆ ให้เขาพาเขาไปตีกอล์ฟถ้าไม่อยากทำสิ่งเหล่านั้น ลองดูคลิปนี้ครับข้อ 1 คนพรีเซนต์ต้องเป็นคนทำข้อมูลเองครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ แล้วระหว่างทางขณะที่เรากำลังทำหน้า Presentation ของเราเนี่ยเราก็จะคิดไปด้วยนะครับ เวลาเห็นแต่ละหน้าว่าเราจะพูดว่าอะไร สิ่งไหนที่ควรจะเน้น สิ่งไหนไม่จำเป็นต้องพูดในรายละเอียด มันจะทำให้ทั้งหน้า Present ทั้งวิธีการพูดในขณะที่เราพรีเซนต์เนี่ยไปควบคู่กันอย่างมีประสิทธิภาพ ขาดเหลือข้อมูลอะไรไหมนะครับพอเราเห็นใน Presentation เราก็สามารถเติมได้หาเพิ่มได้นะครับหรือของบางอย่างที่เราคิดว่าจำเป็นในการพรีเซนต์นะครับเราก็สามารถเอามาไว้ในลำดับต้นๆก่อนได้เช่นกัน ข้อ 2 Presentation เป็นสิ่งสำคัญ แต่อย่าให้มันสำคัญกว่าคนพรีเซนต์ถ้าเราดูคนที่พรีเซนต์งานเก่งๆนะครับ อย่างเช่นสตีฟ จ็อบส์เนี่ยเคยสังเกตไหมครับ เวลาเขาเปิดตัว iPhone หรือคอมพิวเตอร์ MacBook อะไรต่างๆเนี่ยตั้งแต่อดีตเนี่ยครับในหน้าจอ Presentation ที่อยู่ข้างหลังเขาเนี่ยข้อความที่มีเนี่ยมันจะไม่ได้ยาวไม่ได้มีอะไรให้อ่านเยอะเลยนะครับ ส่วนมากจะเป็นแค่ keyword หรือรูปภาพเท่านั้น ผมคิดว่านี่คือความตั้งใจของเขานะครับที่จะทำให้คนดูเนี่ยเวลาที่ฟังสตีฟ จ็อบส์พูดแล้ว สนใจสิ่งที่เขาพูดเนื้อหาสาระข้างใน มากกว่าจะเอาตาหรือความสนใจนะครับของเราไปจับจ้องอยู่ในหน้าจอ Presentation แล้วไม่ได้ฟังคนพูดทำยังไงให้ตัวเราหรือสิ่งที่เราพูดสำคัญกว่าหน้า Presentation ที่อยู่ข้างหลังครับสไลด์เนี่ยเป็นแค่ตัวประกอบ ตัวเรานี่แหละคือคนเล่าเรื่องที่สำคัญ ข้อดีอีกอันนะครับก็คือถ้าเกิดอุบัติเหตุซึ่งเป็นไปได้นะครับ จอไม่ขึ้นมั่งละคอมพิวเตอร์เราอยู่ๆเสียบเท่าไหร่มันก็ไม่ติดอุบัติเหตุเหล่านี้ไม่ใช่ปัญหา ถ้าเรารู้เนื้อหานั้นเป็นอย่างดี เพราะเราเป็นคนทำ Presentation เอง เราก็สามารถ Present เองได้ ข้อ 3 อย่าเบื่อการซ้อม มีคนที่เคยทำงานกับผมนะครับ แล้วถามผมว่าซ้อมไปใหม่เยอะแยะ เสียเวลา แล้วเวลาเข้ามาร่วมซ้อมกับผมนะครับ ก็ไม่สนใจคิดว่าการซ้อมไม่จำเป็น คือผมเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องการซ้อมมากนะครับ ก็เลยคิดว่าไม่ว่าจะเป็นงาน pitching ที่มีลูกค้าเข้ามาเยอะแยะ หรือเป็นงานที่มี billing เยอะเป็นงานสำคัญ หรือจะเป็นการขายแค่ KV เฉยๆเนี่ยผม treat ทุกอันให้มันสำคัญเท่ากัน เพราะฉะนั้นผมให้เวลากับการซ้อมทั้งหมด คิดอย่างนี้ครับ งานที่เราทำไอเดียที่เรามีเราคิดมาเราทำมันอย่างดีแล้วเนี่ยทำไมเราถึงไม่ทำให้มันเต็มที่จนกว่ามันจะขายผ่าน เสียดายของเสียดายแรงที่เราทำมาครับ ซึ่งการซ้อมเนี่ยนะครับแบ่งออกเป็น 2 ประเภท อันแรกคือการซ้อมรวม การซ้อมรวมคือในกรณีที่มีการซ้อมหลาย ๆ คนนะครับ หลาย ๆ ฝ่าย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าในเอเจนซี่สมัยก่อนเวลาเราซ้อมนะครับ มันก็จะมีตั้งแต่part แรกก็คือทาง Client Service นะครับ เป็นคน recap โจทย์สั้น ๆ ก่อน เสร็จแล้วก็ตามด้วย Planner นะครับที่จะมาเล่าเรื่องของ strategy แล้วก็ส่งไม้ต่อให้ Creative เสร็จแล้วก็ผู้มีอำนาจนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น CEO หรือจะเป็น CCO ก็แล้วแต่ที่ไปด้วยใน meeting ก็จะเป็นคนสรุปจบ และบอกให้ลูกค้าได้ฟังถึงความตั้งใจที่อยากจะเป็นเอเจนซี่ที่จะทำงานงานนั้นให้pattern โดยรวมเนี่ยจะเป็นประมาณนี้ เพราะฉะนั้นการซ้อมรวมเนี่ยครับจะถือเป็นการ ทดลองก่อนว่าแต่ละฝ่ายใช้เวลาไปเท่าไหร่ในการพูด เราก็จะรู้แล้วว่าปริมาณงานทั้งหมดที่มีเวลาที่มีเราจะ present ยังไงเพื่อให้มันไม่ฟังดูเยอะเกินไปจนจำอะไรไม่ได้ แต่ก็มีเนื้อหาสาระและมี entertainment นะครับ ฟังแล้วเพลินฟังจนจบและจำไอเดียได้ การซ้อมรวมนะครับถึงแม้มันจะไม่ได้เป็นส่วนที่เราเป็นคน present เนี่ยเราก็ควรจะตั้งใจฟัง เราไม่รู้นะครับว่ามันจะมีอุบัติเหตุอะไร ผมเคยเจอในเคสของคนที่เพิ่งเลิกกับแฟนตอนเช้าวันนั้นก่อนที่จะ present ตอนบ่ายเนี่ยแน่นอนว่าสภาพจิตใจของคน present part นั้นเนี่ยไม่พร้อมเอามาก ๆ เลยนะครับ บางทีเขาไม่รับสาย บางทีเขาไม่โผล่มา ในฐานะที่เราถึงแม้จะอยู่แผนกอื่น แต่เรารู้แล้วว่าเขา present อะไรบ้าง เราอาจจะพอช่วยในการเข้าไป cover ในส่วนที่เขาไม่มาตรงนั้นนะครับ เพื่อทำให้การ present เนี่ยสามารถดำเนินต่อไปได้ครับ อย่างที่ 2 การซ้อมเดี่ยว เรื่องนี้สำคัญนะครับ การซ้อมเดี่ยวเนี่ยพอเรารู้แล้วว่าเวลามีเท่าไหร่ งานที่เราจะต้องเล่าไอเดียที่เราเล่ามีมากแค่ไหนเนี่ยมันมีความจำเป็นมากๆนะครับที่เราจะต้องพยายามเล่าภายในเวลาที่มี แล้วให้ข้อมูลหรือไอเดียของเราส่งไปถึงคนฟังได้อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ทำให้คนฟังเนี่ยจำได้ ผมว่าตรงนี้แหละเวลาที่เราซ้อมคนเดียวเราจะรู้ว่าส่วนไหนเริ่มน่าเบื่อ และเราควรจะทำยังไง ควรจะเพิ่มเสียงไหมหรือควรจะหยุดควรจะ pause เพื่อ ให้มันมีกราฟนะครับขึ้นหรือลงให้การฟังมันไม่แบบว่าตรงแบบเป็นเส้นตรงเส้นเดียวแล้วมันจะฟังดูแล้วมันจะน่าเบื่อนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยการ present ในช่วงบ่ายหลังกินข้าวเสร็จเนี่ยมีความเสี่ยงสูงที่คนฟังเนี่ยถ้าไม่เอามือถือมาเล่น ก็อาจจะง่วงถ้าเขากินข้าวเหนียวมื้อเที่ยง เพราะฉะนั้นการที่เราซ้อมเดี่ยวเราจะรู้โมเมนตัมทั้งหมดของช่วง present ของเราทำให้เราดีไซน์ได้ว่าอันนี้ควรตื่นเต้น อันนี้ไม่จำเป็น และเพื่อให้กราฟมันขึ้นลง เพื่อให้คนฟังฟังจนจบครับ ข้อ 4 หาจังหวะ entertain คนฟัง ถ้าคิดจะ present นิ่งๆนะครับแล้วไอเดียที่เรามีก็เล่าให้เขาฟังแบบเส้นตรงแล้วกันพูดอย่างนั้นเนี่ยผมว่าไม่มีทางเลยที่คนฟังหรือคนดูเขาฟังแล้วเขาจะซื้อไอเดียเราแบบง่ายๆนะครับ เทคนิคของผมคือเราจะต้องหาวิธี entertain คนดูครับ หยอดมุกเล็กๆนะครับ นึกถึงตัวอย่างของพวกผู้ประกาศงานรางวัล อย่างเช่นพวกออสการ์ที่มี host เนี่ยนะครับ พวกนั้นเนี่ยคือตัวอย่างที่ดีเลย คือการหยิบยกเรื่องใกล้ตัวเหตุการณ์ปัจจุบัน หรือเรื่องอะไรที่เป็นกระแสอยู่นะครับ เอามาจิกกัดเล็กน้อยบนเวที แล้วก็เข้าเรื่องของการประกาศรางวัลต่อได้ทำให้การประกาศรางวัลเนี่ยไม่น่าเบื่อ
For those of you watching around the world, it has been a tough couple of days for us here. It has been raining. We're fine. Thank you for your prayers.
ใช้เทคนิคการเลียนเสียงนะครับ อันเนี้ยผมมีโอกาสได้ใช้บ่อย เพราะว่าเราต้องเล่า storyboard นะครับ มันต้องมีเรื่องของตัวละคร เช่นผู้ชายพูดอย่างนี้ ผู้หญิงพูดอย่างนั้นตอบโต้กันไปมานะครับ หรือแม้แต่การทำพวก sound effect เล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ รถแล่นผ่านวุ้มอะไรเงี้ยนะครับ หรือเสียงปืนมาปิ๊อะไรเงี้ย เสียงชกต่อยก็เหมือนกันนะครับ ของพวกนี้เนี่ยจะทำให้การเล่าเรื่องของเราเนี่ยน่าสนใจยิ่งขึ้น และคนฟังเนี่ยนึกภาพตามออกได้ง่าย
I told you to send me in there instead of Fine, and you didn't. And now Fine's dead. I'm going to fuck
Told you to send me in there instead of Fine, and you didn't, and now Fine's dead. I'm going fucking <laughs> แต่ข้อควรระวังก็มีนะครับ การเลียนเสียงเนี่ยต้องอย่าทำให้มันดูมากเกินไป Surprise Factor นะครับ หรือพูดรวมๆว่าการสร้างความประทับใจระหว่างที่เรากำลัง present ไอเดียของเรานี่แหละ ยากครับที่จะเจาะจงว่าอะไรควรจะเป็น Surprise Factor บ้าง ข้อ 5 เก็งข้อสอบ เราต้องตอบสิ่งที่เขาอยากฟังให้ได้ ทุกการ present ย่อมตามมาด้วย session Q&A นะครับ แต่จุดสำคัญเนี่ยมันไม่ใช่การตอบ แล้วทำให้การตอบของเราไม่อึกอัก แต่มันต้องเป็นการตอบในสิ่งที่คนฟังนั้นอยากจะฟังด้วย trick ก็คือเราต้องเก็งข้อสอบก่อนว่าผู้ฟังของเราจะถามอะไรบ้าง แล้วนัดกันให้ดีนะครับว่าใครจะเป็นคนตอบส่วนไหนจำไว้เสมอครับว่าไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าที่เราไปขายงาน นักลงทุนที่เราอยากได้เขามาเป็น partner กับเรา ทุกคนย่อมอยากฟังคนที่รู้จักธุรกิจและแบรนด์ของเขาดีทั้งนั้นนะครับ ในการตอบคำถามอย่าลืมตอบโดยคิดเผื่อไปถึงธุรกิจของผู้ฟังด้วยครับ ข้อ 6 ภาษากายและ eye contact eye contact เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ในขณะที่เราพูดเราจะต้องมองตาคนฟังด้วย เพื่อให้เห็นความตั้งใจในการถ่ายทอดไอเดียนั้นๆนะครับ และให้เห็น ว่าเรามี passion กับสิ่งที่เราพูดกับไอเดียของเรา ข้อควรระวังนะครับก็คือการมี eye contact เนี่ยเราไม่ควรมองคนคนเดียว เพราะเราไม่รู้ว่าคนคนไหนที่อยู่ในห้องประชุมเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่เป็น decision maker ก็ได้ เป็นคนที่ชี้เป็นชี้ตายเลยว่าไอเดียของเราเนี่ยจะขายผ่านหรือเปล่า ดังนั้นเราควรจะกระจายไปแต่ละคนในห้อง อย่าคิดว่าคนที่นั่งหัวโต๊ะเป็นคนที่ make decision เสมอไปถ้าคุณเป็นคนขี้อายนะครับ หรือไม่กล้าสบตา ไม่กล้ามี eye contact และไม่กล้าแสดงออกพูดติดติดขัดขัดเวลาไปยืนหน้าชั้นนะครับ ตั้งแต่สมัยเรียนเนี่ยผมมี trick มาแนะนำนะครับ ก็คือลองคิดซะว่าคนฟังนั้นเป็นเพื่อนของเรา สังเกตไหมครับ เวลาเราไป hang out กับเพื่อนนะครับ วันศุกร์ที่แบบว่าเราไปกินเหล้าไปกินข้าว เจอเพื่อนฝูงพบปะเนี่ย เวลาเราเล่าเรื่องอะไรเนี่ยโอ้โห เล่าโคตรสนุกเลย เล่า smooth มากนะครับ หยอดมุกหรือทำอะไรต่างๆ ได้แบบเพื่อนเฮกันทั้งวง ผมว่าฉันใดก็ฉันนั้นนะครับ ถ้าเกิดเราเล่าไอเดียของเรา เวลาไปยืนอยู่หน้าห้องประชุม แล้วเหมือนเราเล่าเวลาเราอยู่ในวงที่เล่าให้เพื่อนๆฟังเรื่องสนุกสนุกตลกตลกก็แล้วแต่ผมว่าอย่างนั้นแหละเป็นวิธีขายไอเดียที่ work ข้อ 7 ช่วงสรุปจบคือช่วงที่สำคัญที่สุดตลอดการ present นะครับ คุณอาจจะจำเนื้อหาทั้งหมดด้วยการจดเป็น keyword หรือเป็นแค่ bullet นะครับ แล้วเราก็พูดไปตามลำดับที่วางไว้ ระหว่างทางถ้าเรานึกมุกนึกอะไรออก เราก็หยอดไปตามสัญชาตญาณเนี่ยครับ แต่ถ้าเป็นช่วงสรุปจบ ผมบอกเลยครับว่าต้องเขียนสคริปต์เท่านั้น ไม่สามารถไหลได้เหมือนตอน present ช่วงต้นนะครับ ไม่ใช่ว่าคนที่มีตำแหน่งใหญ่สุดมาพูดแล้วจะดีที่สุดเสมอไปนะครับ เพราะนี่คือช่วงเวลาที่ตัดสินว่าเราอยากให้คนที่ฟังเรามาทั้งชั่วโมงเนี่ยจำอะไรเราได้ และหลังจากที่เราออกจากห้องนี้ไปเนี่ยเขาจะพูดถึงเราแบบไหนจำไอเดียอะไรของเราได้ มันตัดสินกันตรงนี้แหละครับ หลักๆก็คือส่วนสรุปนะครับ จะต้องมี key message ที่เราอยากจะให้คนฟังจำได้ และต้องให้แน่ใจว่าประโยคนั้นได้ถูกถ่ายทอดออกมา การสรุปต้องพูดถึงภาพรวมได้อย่างพอเหมาะนะครับ มีการแตะ key idea ของแต่ละส่วนทั่วถึง แล้วถ้ายิ่งปิดด้วยวรรคทองสวยๆ จะเป็นการจบการประชุมที่สมบูรณ์แบบครับ
Advertising is based on one thing: happiness.
และนี่คือ 7 เทคนิคที่ผมใช้ประจำนะครับ เวลาต้อง present งานกับลูกค้าจนกระทั่งปัจจุบันนี้แหละ ผมเคยได้ยินนะครับ บางคนใช้เทคนิคของการไปถึงที่ประชุมเนี่ยก่อนเวลานัดประมาณ 5 นาที 10 นาทีเนี่ยสมมุติถ้าลูกค้าเองก็ไม่ได้มี meeting ก่อนหน้านั้นนะครับ ได้มีโอกาสนั่งอยู่ในห้องประชุมกับลูกค้า 2 คนเนี่ยมันก็ยังมีเวลาอยู่นิดนึงที่เขาจะชวนลูกค้าคุยทำความรู้จักกับลูกค้า บางคนเรียกว่าการละลายพฤติกรรมนะครับเพื่อเปิดใจนะครับทำให้คนฟังเนี่ยรู้สึกว่าเราไม่ใช่คนแปลกหน้า แล้วพอตอน present งานตอน present ไอเดียจริงๆเนี่ยก็อาจจะทำให้ได้แรงเชียร์จากคนฟังเล็กๆครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเทคนิคนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เหมือนกัน ลูกค้าบางคนอาจจะไม่ใช่เป็นคนที่ค่อนข้างเปิดเผยนะครับเขาอาจจะไว้ตัวหรือเขาอาจจะคิดแบบ professional มากๆว่าเรามาทำธุรกิจกันนะครับไม่ได้อยากจะให้เขารู้จักเรา มาชวนเราคุยเรื่องส่วนตัวนะครับ หรืออยากจะแชร์เรื่องราวอะไรของเขา ถ้าลูกค้าเป็นแบบนั้นวิธีนี้ก็ไม่ได้ แต่ยังไงก็ตามนะครับ เรื่องของการ pitch ไอเดีย การนำเสนอไอเดีย หรือเล่าไอเดียแบบนี้เนี่ยต้องอาศัยความเชี่ยวชาญต้องทำบ่อยๆนะครับ พยายามลองดูคลิป ผมเองชอบดูสตีฟ จ็อบส์พูดนะฮะ หรือ อีลอน มัสก์ก็ได้นะครับ หรือจอนาธาน ไอฟ์นะครับที่เป็นดีไซเนอร์ของ Apple คนเหล่านี้จะมีน้ำเสียงจังหวะการหยุดการพูดที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งถ้าเราดูแล้วเราสามารถเอามาพลิกแพลงเป็นเทคนิคของเราได้ก็ดีมากเลยครับ ถ้าใครมีคอมเมนต์หรือมีเทคนิคอะไรอยากจะแนะนำนะครับ ก็เขียนมาด้านล่างนี้ได้เลย และอย่าลืมกด subscribe นะครับ แต่ถ้าไม่อยากกดผมก็ไม่กล้าว่าอะไรหรอกครับ